สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำกิจกรรมหากิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ สังเกตไหมเอ่ยว่าเมื่อกี้คุณครูถืออะไรมา ใครรู้จักบ้างคะ
กระรอก
กระรอกเดี๋ยวจะมาเล่นส่งตุ๊กตากันนะคะ ตุ๊กตานี้อยู่ที่ใคร ให้คนนั้นบอกชื่อของตัวเองด้วยนะ เริ่มที่น้องเดชนะคะ โอเคไหมครับลูก น้องเดชครับเดี๋ยวคุณเริ่มที่ลูกนะครับ
เด็กครับโอเคไหมครับ
ครับ
ครับเอาลูกครับถ้าตุ๊กตานี้อยู่ที่ใครบอกชื่อด้วยนะคะ
ครูคะครูคะทำไมเด็กไม่พูดอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเด็กยังไม่พูดบอกชื่อเลย
น้องเดชครับ น้องเดชครับบอกชื่อแล้วส่งต่อให้เพื่อนเลยลูก
ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่อยากพูดส่งตุ๊กตามาให้เราก็ได้ ครูขาทำไมน้องเด็กไม่คุยกับเพื่อนเลยล่ะคะ
อ๋อใจเย็นๆนะลูกน้องเดชอาจจะไม่ชินก็ได้ลูก เดี๋ยวเราลองส่งกันดูก่อนสักรอบนึงเผื่ออีกรอบน้องเดชอาจจะบอกก็ได้อะค่ะ ลองดูนะคะ
ค่ะ
ลองส่งกันไปต่อได้เลยลูก
ดีครับ
ได้ค่ะ เดียค่ะ กุ้งค่ะ เดียค่ะ ดาค่ะ
ดีครับ
นุกค่ะ เจ๊
เดช น้องเดชลูกรับตุ๊กตาไหนครับ
เจ๊ เจ๊รับตุ๊กตาไหนเจ๊
น้องเดชครับรับตุ๊กตากับเพื่อนไหนลูก น้องเดชครับ
คุณครูคะแม่ของเด็กมาค่ะ
ค่ะลูก เอาคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
เอางั้นเดี๋ยวคุณครูขอตัวคุยกับคุณแม่ของน้องเดชก่อนนะคะ เพื่อนๆพาน้องเดชไปทำกิจกรรมร่วมกับคุณหนุ่มก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
คุณครูขอเวลาแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่น้องเดชขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่สละเวลามาเนาะเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู รู้สึกสบายใจเลยค่ะวันนี้ที่ได้มาคุยกับคุณครู
คุณแม่ดูสีหน้ากังวลจังเลยค่ะ ช่วงนี้น้องเดชเป็นไงบ้างอะคะที่บ้าน
น้องไม่ค่อยสบตาเลยค่ะคุณคร
อู ืม
เวลาที่เราคุยด้วยอะค่ะ น้องมักจะหลบสายตาค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าไม่สนใจอะค่ะคุณครูค่ะ
คุณครูเข้าใจนะคะครูเองก็สังเกตที่โรงเรียนเหมือนกันนะคะว่าน้องยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเลยหรือว่า มีเวลาทำกิจกรรมหรือการต่อคิวหรือมีงานเป็นกลุ่มอะไรแบบเนี้ยค่ะคุณแม่ น้องก็จะไม่ค่อยเข้าใจเลยนะคะในขณะที่ครูกระตุ้นแล้วก็น้องเขาก็จะเฉยจะนิ่งอะค่ะ
ใช่ค่ะ ครูก็เห็นตรงกับที่บ้านเลย กลัวว่าน้องจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้อะค่ะ
อืมครูรับรู้ความกังวลของคุณแม่นะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะที่พ่อแม่ห่วงลูกนะคะแต่คุณครูเองก็จะช่วยเต็มที่นะคะ งั้นเรามาลองหา กิจกรรมช่วยกันดูไหมคะคุณแม่ อาจจะคิดว่าอาจจะไปเริ่มกิจกรรมง่ายๆอย่างเช่นเปิดโอกาสให้น้องได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนผลัดกันกับเพื่อน หรือมีกิจกรรมที่ อ่าต้องมีการรอคิว หรือส่งลูกบอลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดีค่ะคุณครู ถ้าน้องได้เริ่มจากสิ่งง่ายๆน้องก็อาจจะได้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่อาจจะต้องช่วยเสริมด้วยนะคะอาจจะเล่นบทบาทสมมุติกับลูกเช่นเป็นแม่ค้า เป็นพ่อค้า เป็นคนซื้อ หรือเล่านิทานให้น้องฟังอะค่ะ คุณแม่ต้องทำเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อแบบ
อืม
น้องจะได้แบบความเป็นความเคยชินของน้องอะค่ะในการสื่อสารนะคะ
อืมดีค่ะ
มันจะช่วยพัฒนาด้านการสื่อสารด้วยค่ะจะได้เป็นกิจวัตรประจำวันที่น้องคุ้นเคยในทุกๆวันนะคะ
อืม อ๋อดีค่ะคุณครูแบบนี้ก็จะได้ช่วยทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยว คุณครูกับคุณแม่ลองมาวางแผนร่วมกันนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาน้องเนาะลองจัดกิจกรรมดูว่าที่โรงเรียนกับที่บ้านจะเป็นยังไงนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยค่ะครูอาจจะจัดกิจกรรมแบบกลุ่มเล็กๆเนาะเพื่อให้น้องได้เข้าร่วมวันละสิบถึงสิบห้านาทีพอเพื่อฝึกการอยู่ร่วมกับเพื่อนนะคะ แต่ที่บ้านนะคะคุณแม่ลองชวนเล่านิทาน เล่นบทบาทสมมติเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้อะค่ะวันละหนึ่งรอบดู อ่ารอบนี้เฉพาะเวลาก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้น้องอ่ะแบบ จำแล้วก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุ้นเคยได้อะค่ะ ค่ะแล้วก็ ลองทำดูนะคะปรับลองปรับดูว่าน้องโอเคไหมและอีกประมาณหนึ่งเดือนเรามาพูดกันใหม่นะคะ ว่าน้องอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาไหมความก้าวหน้าของน้องจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะดีมากเลยค่ะคุณครูเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้อง
ใช่ค่ะคุณแม่เรามาช่วยกันทีละขั้นตอนดีกว่านะคะโอเคค่ะนั้นวันนี้คุณครูขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่เปิดใจมาเล่าเรื่องปัญหาของน้องเบสให้ฟังเนาะแต่ว่าเราก็มาแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ คุณแม่ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจเยอะขึ้นมากเลยค่ะ
คุณแม่ต้องช่วยกันทำต่อเนื่องนะคะอีกหนึ่งเดือนเราลองมาดูว่าพัฒนาการของน้องจะเป็นยังไงนะคะ
ได้เลยค่ะคุณครู
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะคุณครู
ค่ะคุณครูยินดีค่ะ